คุกกี้รันคิงดอมอารีนา คลิปนี้ขอนำเสนอทีม สาม แท้ง เพียววานิลา นางฟ้าทะเล โฮลี่เบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ และกระต่ายบนดวงจันทร์ ขึ้นสู่ระดับมาสเตอร์หนึ่งนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาโชว์ทีมที่ใช้ในการไต่ rank อารีนาขึ้นสู่ระดับมาสเตอร์หนึ่ง โดยจะเป็นทีม สาม แท้งที่ประกอบไปด้วยโฮลี่เบอร์รี่ กระต่ายบนดวงจันทร์ ราสเบอร์รี่ นางฟ้าทะเล และเพียววานิลา โดยใช้สมบัติเป็นตำรา ขนนก และนาฬิกา โดยทีมนี้ได้แนวคิดมาจากทีม meta สามแท้งในปัจจุบันที่ประกอบไปด้วยโฮลี่เบอร์รี่ เคฟสตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่ นางฟ้าทะเล และเพียววานิลา โดยได้ใส่กระต่ายบนดวงจันทร์เข้ามาแทนที่ตำแหน่งเคฟนะครับ ซึ่งจากการทดสอบในอารีนาปรากฏว่ามีการสนับสนุนกัน ระหว่างกระต่ายและราสเบอร์รี่นะครับ โดยคอนเซปต์ของทีม สาม แท้งนั้น จะเน้นการใช้ damage จากนางฟ้าทะเลฝ่ายเรา และราสเบอร์รี่ ในการสังหารตัว damage อีกฝ่ายซึ่งมักจะเป็นนางฟ้าทะเลเหมือนกัน นอกจากนั้นยังลดพลังโจมตีด้วย จึงต้อง boost damage ให้กับราสเบอร์รี่ด้วยการใส่ท็อปปิ้งโจมตี ห้า เม็ดนะครับ และจากความสามารถในการสังหารทีละตัวของราสเบอร์รี่ จึงทำให้เกิดการ combo ขึ้นกับ skill ของกระต่ายบนดวงจันทร์ ที่จะสร้างสัญลักษณ์ล็อกเป็นเวลา สิบ วินาที เมื่อมีศัตรูถูกสังหารลง จะเกิดการ heal ขึ้นทั้งทีม และจะใช้ท็อปปิ้งเป็น cool time ห้า เม็ด เพื่อให้เกิดสัญลักษณ์ล็อกขึ้นตลอดเวลา ส่วนโฮลี่เบอร์รี่ที่ต้องรับ damage แทนทั้งทีม จะใช้ท็อปปิ้งเป็นลดความเสียหาย ห้า เม็ดนะครับ นางฟ้าทะเลที่ต้องรับหน้าที่เป็น damage หลัก อีกทั้งยังตัวบางที่สุดในทีม จึงต้องใส่เป็นโจมตี สาม ลดความเสียหาย สอง สุดท้ายจะเป็นเพียววานิลาใส่ cool time ห้า เม็ด เน้นไปที่ออฟลองลดความเสียหายด้วยนะครับ โดยคู่ต่อสู้ที่จะนำมาให้ดูในวันนี้ จะตัดไฮไลท์มาให้ดูเพียง สี่ ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมกันได้เลย ทีมที่หนึ่งจะเป็น สาม แท้งปกติที่ใช้เคฟสตรอเบอรี่นะครับ
물러설 수 없어요. 승부는 물러설 수 없어요. 승부는 물러설 수 없어요. 승부는 끝났다. 물러설 수 없어요. 승부는 끝났다. 물러설 수 없어요. 승부는 끝났다. 우리가 질 리 없지.
ทีมที่สองจะเป็น Holy Cave ฉลามนะครับ
물러설 수 없어요.
ทีมที่สามจะเป็น Holy ฉลามเสือนะครับ
물러설 수 없어요. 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 물러설 수 없어요.
และทีมสุดท้ายก่อนขึ้นสู่มาสเตอร์หนึ่งทีม Holy ฉลามคาเฟ่และทีมสุดท้ายก่อนขึ้นสู่มาสเตอร์หนึ่งทีม
물러설 수 없어요. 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 물러설 수 없어요.
Holy ฉลามคาเฟ่
물러설 수 없어요. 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 물러설 수 없어요.
แ
바다의 힘을 물러설 수 없어요. 물러설 수 없어요. 바다의 힘을 물러설 수 없어요. 정리를 부탁한다. 부상자는 이쪽으로.
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
좋아요 부탁드립니다.